สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการซื้อมอเตอร์ไซค์นะครับ เริ่มแรกเลยก็คือต้องวาร์ปไปเมืองท่าเรือก่อนนะครับ วิธีการวาร์ปก็คือให้กดมาที่ minimap แล้วก็คลิกมาที่ตรงนี้ นี่นี่ตรงนี้ซ้ายล่างนี้เห็นไหมครับ หรือถ้าป้ายรถเมล์ กดตรงนี้ครับป้ายรถเมล์ นี่ฮะกดเลขหนึ่งครับ วาร์ปตรงไหนก็ได้ แล้วก็มาที่มา มาที่เลขหนึ่งตัวนี้ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บนะครับ ทุกคนก็ขับรถมา เอ้ยเดินมา เดินมาตรงหอนาฬิกาตัวนี้ คุยกับ เอ็น พี ซี ปึ๊บ แล้วก็ไปเมืองท่าเรือ เสร็จแล้วก็กด minimap ครับ แล้วก็กดตรง เอ็น พี ซี ขึ้นมา แล้วก็เอาเมาส์จิ้มตรงนี้เลย ปึ๊บ เดินไปนิดเดียวครับ เพราะ เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงนี้เองเนี่ย เอ็น พี ซี มันอยู่ตรงนี้ นี่นี่ นี่ ตรงนี้ ปึ๊บเนี่ย ตรงปั๊มน้ำมันปึ๊บ เลี้ยวซ้าย นี่เจอเลยเห็นไหมครับ คุยกับคนนี้ ปึ๊บ แล้วก็กดอันแรก มันจะมีขายอยู่สองคัน คัน คันแรกก็คือเป็นคันสีเหลือง อันนี้ก็คือเป็นสกูตเตอร์สีฟ้า มันจะไวขึ้นมาหน่อย ประมาณนี้ ราคาอยู่ที่เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านครับ ยี่สิบ ล้าน คันนี้ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้าน อุ้ย มีคนซื้อไปด้วย เก้าสิบแปด อัน กับ เก้าสิบเจ็ด ประมาณนี้ครับ แล้วก็ วิธีการขี่มอไซค์หลายๆคนก็คือ พอ พอเราได้มาใช่ไหม เราก็ใส่กุญแจ ใส่กุญแจไปที่ อ่า ตรงนี้ พอเราใส่กุญแจเสร็จปุ๊บ หลายคนก็ไม่รู้จะขี่ยังไง ให้กดตรงนี้ครับ รูปมอไซค์ กดดับเบิลคลิกไปเลย ปึ๊บ พอมอไซค์มาแล้วกดคลิกที่มอไซค์ เพื่อเป็นการขี่ ทีนี้เราก็ขับได้เลย นี่ครับ พอจะลงก็กดตรงนี้ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ มันก็ยังมีอีกนะครับ ที่ซื้อมอเตอร์ไซค์นอกเหนือจากตรงนี้นะ นอกเหนือจากนี้ก็คือตรงนี้ กดไปที่รถเข็น แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ไม่มีนะ ไปช่องที่สอง นี่ครับ มีแต่จักรยาน อันนี้ หนึ่งพัน ตั๋วทองเลยนะ นี่ นี่ค่อนข้างแพงมากนะจักรยาน แต่มันเท่ ล้อระเบิด แล้วก็บอร์ดลอย อ่ะ อันนี้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ เป็น นี่น่าจะเป็นสกูปปี้สีน้ำเงิน ส่วนอันนี้ น่าจะเป็น ไอ้สองอันเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นดูคาติ คนละสีครับ อันนี้น่าจะเป็น ฮาร์เลย์ ชอปเปอร์ ฮาร์เลย์ คันนี้ แล้วก็มีอีกวิธีซื้อ อีกวิธีหนึ่งก็คือสายฟรี ให้เรากดมาที่ปองเงินด้านขวา แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อที่สอง นี่ครับ สองพัน แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราเอาตั๋วเงินเนี่ยไปทำอย่างอื่นดีกว่า แล้วก็เก็บเงิน เอ็ม นะครับ มาซื้อตรงนี้ดีกว่าครับ ประหยัดกว่า อันนี้ ห้าสิบ ล้าน อ่ะ อันนี้ ยี่สิบ ล้านก็พอแล้ว มันก็ มันก็ไวอยู่แล้วเนี่ย ประมาณนี้ หรือใครอยากทำกิจกรรม ก็ <laughs> ไม่น่าจะทันแล้ว เออ อันนี้แม่งโคตรเท่เลยขอบอก แต่ว่า ไม่ทัน ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ไหว โอเคครับ ขอบคุณมากครับทุกคน